ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ครับผม หมอแคนเบสแสนสถานครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับก็เลยออกมาเล่นนามื้อนี้ก็เลยว่าสิมาเป่าแคนลาย เต้ยนะครับ เต้ยก็ เอารวมเลยนะครับ เต้ยสามเต้ยครับมีลายเต้ย พม่า เต้ยโขง แล้วก็เต้ยสามจังหวะนะครับ สิม่วนสิซื่นปานใดก็รับชมรับฟังได้ล่ะครับ แต่คันบ่ม่วนก็ต้อง ขอประทานอภัยโทษสุผู้สุคนเด้อครับ บ่เป็นการเสียเวลาเชิญรับชมรับฟังครับ